ด้วยความไวแล้วก็ การป้องกันตัวของเวยเซียนเกียนถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ที่ยกหกแล้วนะครับขอบคุณบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ผลิตโตโยต้า บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวีระภุชงค์และขอบคุณคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลครับผู้บริหารสยามพาราไดซ์ เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่นี่ครับ
มาลุ้นต่อนะครับบนเวที ต้าเคมอเตอร์นะครับชูยี่สิบสองแห่งหลังไทยสิบแปดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพโรจน์ไปจองเลยรุ่นไหนๆไปจองที่นั่นได้เลยนะครับก็ใกล้ที่ไหนสูงที่ไหนเชิญได้ที่นั่น
ครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับของทางองค์ผ่านพ้นไปเองครับแหมเรียกว่าแหมคนเยอะมากเลยทีเดียวเป็นงานใหญ่ของ ซี พี นะครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปแล้วนะครับจากราบสิบเอ็ด และดูครับยกนี้เพชรนั้นพยายามจะเน้นนะครับดูว่าในหนึ่งนาทีแรกของยกที่หก เว่ยเซียงเกียนโดนลำตัวแล้วสะดุ้งสะดุ้งนะครับเราจับดูตาจับตาดูนะครับว่าเพชรนั้นเห็นบ่อหรือยัง
ไม่ง่ายแล้วก็คุณบรรลุสวัสดีนะครับจากมโนดาแคร์ขมิ้นชันก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ต้องระวังศีรษะนะครับเว่ยเซียงเกียนนั้นพุ่งเข้ามาด้วยเนี่ยครับ กันชนก็คือศีรษะนั่นแหละครับเข้ามาก่อน โอ้ผมเพิ่งจะออกหมัดขวาครับเพิ่งเห็นชัดๆวันนี้ครับ
สุดท้ายนะครับ วันนี้ทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์ชูธงยี่สิบสองแห่งหลังไทยสิบแปดแห่งนะครับคุณวิเชียรนะครับสมภพโรจน์แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยวันนี้ทองยี่สิบบาทคุณวิเชียรนั้นถือว่าเฮงเยี่ยม เรื่องมอบทองในตลอดนะครับแล้วก็จะจองรุ่นไหนๆรุ่นไหนๆไปเลยใกล้ๆนะน้ำเงินเก้าสิบสองเป็นนั้นว่าไฟแดงนะครับ The winner Red Corner นะครับคือเพชร ซี พี เพชรมาดเป็นผู้ชนะคะแนนในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญที่ปรึกษาท่านแล้วก็คุณสัมพรานหมั่นมากวันนี้ก็เพชรชกได้ถึงสิบยกชนะคะแนนแบบท่วมท้นนะครับนี่นะครับ